สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอนำเสนอเหรียญนั่งพาน หลวงปู่แขกปภาโส วัดสุนทรประดิษฐ์ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่ารุ่นณมหามงคลบารมี แปดสิบเจ็ด ทั่วทิศนะครับ เนื้อนวะ สร้างทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ทุกเหรียญนะครับ ตอกหมายเลขกำกับนะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับ
A little bit snowing.
ด้านหลังของเหรียญนะครับ
Cold day. I need a cup of
เป็นยันสิงห์ป้อนเหยื่อนะครับ สิงห์ป้อนเหยื่อเสือนอนกินนะครับ
down the street. The cafe at the corner.
การดูโค้ดนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมีทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะครับ จะมีทั้งหมด สาม จุด จุดแรกนะครับ จุดแรกจะเป็นในส่วนของด้านขวานะครับ ด้านขวาของหลวงปู่นะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ การต่อโค้ดนะครับ จะตอกตัวมอม้ากับคอควายนะครับ จะเป็นตัวมอม้ากับคอควาย ด้านขวาของหลวงปู่มุมบนนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ลักษณะของโค้ดนะครับ
Walking down the street.
เรียวนะครับ คม ไม่เบลอนะครับ
Take the best to see. Cold, cold day. A little bit snowy.
มอม้าคอควายนะครับ เป็นชื่อย่อของรุ่นก็คือณมหามงคลนะครับ ต่อไปนะครับ ดูโค้ดจุดที่สองนะครับ จะอยู่ที่ฐานนะครับ อยู่ด้านซ้ายของหลวงปู่นะครับ จะเป็นการตอกตัวขอไข่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ตรงหลังหนูด้านซ้ายของหลวงปู่นะครับ
And the coyotes cry, they serenade my nights. Loneliness, my only friend beneath these skylights. Every trail leads back to you, etched in grains of sand. But this life of
ตัวขอไข่ ลักษณะการต่อก็จะ กล้องไม่ชัดเท่าไหร่ครับ กล้องส่องผ่าไม่ชัดเท่าไหร่ โค้ดนะครับจะมีความคมและเรียวนะครับ ไม่เบลอนะครับ เป็นเส้นตรง ตัวขอไข่นะครับ ให้ดูภาพรวมนะครับ ตอกตัวขอไข่จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ สังเกต หนูนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือของหลวงปู่นะครับ จะตอกโค้ดขอไข่ ต่อไปก็คือเป็นการตอกหมายเลขนะครับ ประจำเหรียญ ซึ่งเหรียญมีจำนวนการสร้างเนื้อนวะนะครับ เฉพาะเนื้อนวะมีจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับ เป็นตัวเลขไทย คมๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ หมายเลข สี่แปดห้า นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู การตอก เลขนะครับ ครับ การตอกเลขก็คมนะครับ เนื้อนวะนะครับ ตอกเป็นตัวเลขไทยนะครับ เหรียญนี้นะครับ หมายเลขสี่แปดห้านะครับ ก็ให้จดจำนะครับ ลักษณะของการตอกโค้ดนะครับ สามจุดนะครับ จุดแรกนะครับ มุมด้านบนของเหรียญนะครับ ตอกตัวมอม้าและคอควายนะครับ
Out where the cottonwood sways and bends, there's a cowboy tending fields that never end. His hat pulled low, his shield from the sun. He works all day till the setting's
แล้วก็จุดที่สองนะครับ ตรงหนูที่อยู่ด้านซ้ายของหลวงปู่นะครับ ใต้ฐานพระนะครับ
With calloused hands and
จุดที่สามหมายเลขนะครับ หมายเลข การตอกหมายเลข คมชัดนะครับ ไม่เบลอทั้งสามจุดเลยนะครับ นี้เรามาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นยันสิงป้อนเหยื่อเสือนอนกินนะครับ ด้านบนนะครับ มีข้อความนะครับคำว่าโชคลาภมากมีนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นชื่อของรุ่นนะครับ มหามงคลบารมี แปดสิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้นะครับ ออกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เป็นอีกเหรียญนะครับที่น่าเก็บสะสมไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
In a whiskey moon serenade,
ดูขอบตัดนะครับ
strum of the strings, the sorrow unwinds in the cool
ขอบตัดก็จะมีความคมนะครับ
truth always finds. It's a ballad
ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับ
we all have replayed, written in tears in a whiskey moon serenade.
ขอบตัดคมๆนะครับ
Sun peeks over the old red barn, roosters crow and the day's alarm. John Deere tractors start
เหรียญรุ่นนี้ยังไม่เจอปลอมนะครับ เนื้อนวะ
Emily bakes a pie from scratch.
ช่วงนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคา
Folks I know sharing stories.
ราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ
This small town Symphony plays a tune that sets me free.
หลักร้อยนี่บูชากันใน กลุ่มของหลวงปู่นะครับกลุ่ม
From the church bells to the crickets sing,
Facebook นะครับ ก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นนวะหน้ากากเงินราคาก็จะขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับ
every note Fishing lines cast at break of dawn, skipping stones on the pond gone.
ส่วนเนื้อน วะช่วงนี้ก็เก็บได้ก็รีบเก็บนะครับ เป็น อีกเหรียญ ที่
Grandpa's laughter around the fire pit
น่าเก็บไว้ บูชานะครับ
brings warmth I'll never forget. The sun's sinking low over fields of broken dreams.
เล่ากันว่านะครับในวัน
Tractors rusted out,
พิธีปลุกเสกนะ ครับก็ได้เกิด
and it's not what it seems. And in this old town, love fades like an August wind.
ปาฏิหาริย์นะครับ มี กลุ่มก้อนเมฆนะ ครับ
You left me standing here where your promise should have been.
ศิษยานุศิษย์ที่ไปร่วม ในพิธีนะครับก็ มีโชคลาภกันทุกคนนะครับ ถูก รางวัลนะครับ
Main street's quiet now,
เกือบ ทั้งหมดนะครับ
diners closed tonight.
คนที่ไปร่วมงานในพิธีนะครับ
I'm missing this bottle like it's running out of time.
ก็เรียกได้ว่าเป็นเหรียญ ที่ มีประสบการณ์นะครับ
Your name's a whisper on these dirt road miles.
ตั้งแต่ ตอน เริ่มสร้าง เลยทีเดียวนะครับ
Every memory cuts deep, but I fake a smile.
เป็นอีก เหรียญนะครับ
Heartbreak in the dust, our love turned to rust.
ที่น่าเก็บ ไว้ บูชา นะครับผม
Every mile of pain feels like it's catching up. You're the ghost in my mirror, the past I can't adjust.
กล่องก็
Left me stranded in this town,
จะ เป็น กล่องเดิมจากวัดเลยนะครับ
heartbreak in the dust. The old church bell rings just like a final toll.
มีชื่อ รุ่นนะครับ
Memories, they haunt me sometimes. Old friends and lovers trapped in old rhymes. But the open road's a melody I can't ignore.